ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับมาดูการคัดมาดูการตัดในแนวของผมสั้นหรือกึ่งลักษณะของฟรีสไตล์หรือกึ่งของ twiggy เป็นลักษณะของรากไทรนะครับนะครับความหมายก็คือ1นะครับเราตัดในลักษณะโซนของซีกด้านจรโดยการใช้หวีรองนะครับการคัดแน่นอนนะครับเราใช้ลักษณะของการไล่ขอบลายชายแนวนะครับโดยการใช้ไล่ลักษณะ1จรก็คือไล่ลักษณะของความผิวหวาน2ก็คือความทุยโดยการใช้หวีไล่หรือลักษณะของหวีรองในกึ่งอันเขาเรียกว่า scissor over comb นะครับหรือเป็น undercut ไกลๆนะครับเทคนิคแน่นอนนะครับออสมีการนำพาหรือการเอาหลักการในการประยุกต์รูปแบบต่างๆอาจจะเป็นกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยหรือเป็นกึ่งของ twiggy หรือเป็นกึ่งของนะครับฟรีสไตล์นะครับมา mix มาผสมผสานในการทำงานเพราะจุดแรกนะครับตามหลักก็คือ1ตัดจร2ก็คือหลังหู3ก็คือการใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดกเพื่อสร้างกรอบลายชายแนว4ก็คือการไล่ลักษณะโซนของซีกด้านข้างหรือลักษณะคอเกียร์อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับหรือการนำพาที่ออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy นะครับเอาหลักการเอาแนวทางหรือเอาการตัดในกึ่งของทรงผมทรงทุยนะครับนะหลายๆท่านที่ชอบงานในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยหรือเป็น twiggy ทุยท่านก็สามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงเอาเทคนิคเอาการทำงานไป mix นะครับไปผสมผสานในการทำงานนะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มมาเก็บในลักษณะกรอบของทรงความหมายก็คือ1ลักษณะของจรที่เราคัดหรือตัดไว้นะครับพอหลังจากที่เราได้ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังเราจะเห็นนะครับขอบลายชายแนวในกึ่งของลักษณะของจรหรือใบหูเนี่ยเขาออกมาได้กลมกลืนกันไหมนะครับหรือ smooth หรือไล่ในทรงตามที่เรากำหนดไหมอันนี้แน่นอนนะครับคือเป็นการตกแต่งดีกว่านะครับว่าจากการคัดตัดในจรจากการตัดในโซนของซีกด้านหลังจากการสร้างในความทุยนะครับเรามาเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับความหมายก็คือการเอาดูลักษณะของทรงทุกรูปแบบที่เราคัดแล้วตัดแล้วนะครับมาเชื่อมต่อเพื่อให้ทรงหรือลักษณะกรอบหรือ body หรือลายแนวหรือลักษณะของทรงออกไม้กึ่งของความ smooth ความหมายนะครับก็คือการที่ให้ออกมาเนียนหรือลักษณะของการไล่ทรงออกมาอย่างเช่นจอนนะครับเราต้องการให้มีลักษณะของแหลมหรือผิวหวานอย่างเช่นท้ายทอยเราต้องการให้มีรากหรือกึ่งของงานลักษณะของผิวเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นนำพาหรือการเอาหลักการเสร็จแล้วนะครับเรามาใช้หวีลักษณะของโซนไล่ในโซนของซีกด้านหลังหูจะเห็นนะครับบางครั้งนะครับเราคัดหรือตัดไปแล้วด้านข้างอาจจะบานหรือพองออกมานะครับการทำงานที่ดีที่สุดก็คือการคัดหรือการตัดหรือการ trim หรือการเล็มหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรงทุกสัดส่วนนะครับที่เรามองดูแล้วว่านะครับว่ายังหนาไป หรือลักษณะของการบางไปอันนี้แน่นอนครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราได้ point ลายแนวหรือกรอบในโซนของซีกด้านขวา เราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายแน่นอนนะครับ guideline เกณฑ์หรือลักษณะของ pattern หรือรูปแบบที่เราวางไว้ในโซนของซีกด้านขวา เราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย โดยการใช้หวีนะครับกดให้แนบปลายกระดก หรือสร้างกรอบลายชายแนว หรือลักษณะของความเด่นชัด หรือลักษณะของการไล่ในกึ่งของความพลิ้วหวานนะครับ ขอบลายชายแนวความหมายของผมก็คือ1นะครับจากลักษณะของหลังหู 2 ก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะของกึ่งกลาง 3 ก็คือขอบลายชายแนวในลักษณะกรอบของทรง 4 นะครับคือการไล่หรือการลักษณะของเก็บลักษณะโซนต่างๆ อันนี้เป็นหัวใจหลักของการคัดหรือการตัดในแนวนำพา หรือการเอาหลักการหรือการเอารูปแบบของการตัดในสไตล์ KTO by Academy ครับ point ลายแนวหรือจุดลักษณะของการเสริมสร้างนะครับจุดต่างๆ อันนี้ทุกองศาทุกฉาก ทุกมุมทุกเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นหัวใจหลัก อย่างเช่นด้านบนที่เรากำหนดไว้คือใบหูนะครับด้านบน 2 ก็คือลักษณะของกึ่งกลางหรือด้านท้ายทอย หรือรูป heart หรือรูปมงกุฎของโซนของซีกด้านหลัง 3นะครับก็คือตีนผมหรือรากผมนะครับ4ก็คือการตั้งฉากในกึ่งลักษณะของความทุยในกึ่งของพีระมิดครับอันนี้ก็คือลายแนวหรือกรอบลักษณะของทรงที่เรานะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่า apply นะหรือดัดแปลงนะครับหรือเขามีความกลมกลืนบางทีนะครับเราต้องยอมนะครับว่าการตัดผมในแนวของกึ่งของ twiggy หรือลักษณะของทุยเนี่ยนะครับนะองศาฉากนะครับหรือลักษณะของพื้นที่ที่เราควรจะต้องเหลือความหมายนะคือรูปมงกุฎรูป heart ในส่วนของซีกด้านหลัง ถ้าเราต้องการให้ทุยแน่นอนนะครับเราควรจะต้องเหลือเนื้อผมตรงนั้นไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายหรือด้านจร โดยการใช้หวีบางนะครับกดให้แนบนะครับโดยการคัดหรือการตัด โดยการ trim การเล็มหรือการลักษณะของการสร้างจรออกมานะครับใช้ปลายกรรไกรนะครับค่อยๆไล่หรือลักษณะของเก็บลักษณะของมุมของจร หรือลักษณะไล่ลักษณะของหลังหู หรือลักษณะของการปัด หรือการคัดหรือการสะบัดคัดเพื่อให้ขอบปลายชายแนวหรือปัดไปในโซนของซีกด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการนำพา หรือการเอาแนวทางดีกว่านะครับ หรือการเอารูปแบบหรือการเอาแนวลักษณะของการทำงานในกึ่งของทุยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ การเชื่อมต่อเป็นหัวใจหลักความหมายก็คือ 1 จรที่เราตัดไว้ 2 ก็คือหลังหู 3 ก็คือการยกองศายกฉากนะครับ 4 ก็คือการไล่หรือลักษณะกรอบของทรง 5 ก็คือการเก็บในลักษณะของสัดส่วนต่างๆ 6 ก็คือการไล่ในกึ่งของพีระมิดหรือขอบปลายชายแนวในลักษณะของการไล่ทรงนะครับ 6 7 ก็คือการยกหรือการตั้งฉากในลักษณะของ body ของทรง 8 ก็คือการไล่ในโซนของซีกด้านหลัง อย่าลืมนะครับโครงสร้างศีระลายแนวหรือกรอบหรือ body ของทรง หรือลักษณะหูศีรษะเขาหรือหัวเขาเนี่ยนะครับเป็นส่วนโค้งเวลาเราตัดในโซนของซีกด้านหลัง ควรจะต้องยกหรือไล่ลักษณะโซนของมือให้เป็นโค้ง เพื่อให้ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของความทุยออกมาถึงความเด่น หรือลักษณะของความสวยงาม อันนี้เป็นหัวใจหลักของการคัด หรือการตัดในแนวของ KTO by Academy เสร็จแล้วเราเข้ามาหากึ่งกลางของตัว center การตั้งตัว center หรือกึ่งกลางแน่นอนแล้วครับ เราต้องการให้ลักษณะของ body หรือลักษณะกรอบของทรงทุกสัดส่วนนะครับ ที่เรามีเนื้อผม หรือการไล่ของผมเนี่ยออกมาให้มีความกลมกลืนกัน โดยการตั้งจุดกึ่งกลางนะครับ หรือเป็นลักษณะของเป็นหลักนะครับ แล้วเราก็มาขยับในทีละ section หรือวางทีละจุดนะครับ1ก็ครับกึ่งกลาง 2 ก็ขยับมาเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 จนตลอดจนถึงข้างหน้า แน่นอนนะครับขอบลายแนวในส่วนของซีกด้านหน้าที่เราตัดกึ่งของผมม้าไว้ เรามาเชื่อมต่อในลักษณะของกึ่งกลาง การเชื่อมต่อความหมายของผมก็คือการไล่ในลักษณะของสัดส่วน ก็คือไล่ในกึ่งกลางและก็ลักษณะของด้านหน้า ให้เขาเชื่อมต่อหรือเข้าหากัน <coughs> อันนี้ก็คือหลักการ อันนี้ก็คือนานพา อันนี้ก็คือการเอาหลักในรูปแบบของการคัดหรือการตัดนะครับ อันนี้หัวใจหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับการหวีปัดหรือหวีเสย หรือการไล่หรือการจัดทรงเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะทำเองได้นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ การตัดผมนะครับ1นะครับตามที่ที่เขาต้องการ ถ้าเขาต้องการทุยแน่นอนนะครับ เราเน้นถึงลักษณะของความทุย ถ้าเขาต้องการที่ดูแลหรือบำรุงของเขาเองได้ก็คือการจัดเซตทรง เราก็สามารถที่จะจัดเซตหรือดูแลทรงเขาเองได้นะครับ สุดท้ายเรามาจบในการ blow การไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรง โดยการไดในลักษณะของโซนของซีกด้านหน้า ปัดเข้าไปอยู่ในลักษณะกึ่งกลาง หรือลักษณะรูปมงกุฎรูป heart รูปหัวใจในโซนของซีกด้านหลังครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับออสมี 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกมีทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A คมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิต หรือออส TikTok แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับกลับไปกลับมานะครับดูแล้วดูอีกอาจจะเป็นตัดผมหญิง อาจจะเป็นตัดผมชาย อาจจะเป็นเกล้าผม ตลอดจนถึงงาน hair หรืองานโชว์ทุกรูปแบบของเสริมสวย อันนี้ก็คือหลักการของออสสมจิตดิษภักดี หรือ KTO by Academy ที่ออสแพนทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ อาจจะเป็นงานแข่งเป็นแข่ง World นะครับ อาจจะเป็นงานลักษณะของงานโชว์ หรืออาจจะเป็นงานลักษณะของการ bridal makeup ก็คือการแต่งหน้าเกล้าผม ทุกรูปแบบออสมีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับออสมีทาง YouTube ทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน เพื่อนน้องตลอดจนหลาย ๆ ท่านที่ชอบงานคัดหรืองานตัดในแนวกึ่งของ lady หรือเป็นกึ่งของผมหญิงนะครับ ตลอดจนถึงงานแข่งหรืองานโชว์ ตลอดจนที่งานที่มีโอกาสไปศึกษาได้ก่อนนะครับ อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีนะครับหรือเป็นรอสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับหรือเป็นโรงเรียนที่มีชื่อนะครับอย่างวินด้าสตาร์โซนนะครับอย่างโทนี่แอนด์กายนะครับอย่างโรเบิร์ตฟินลิกนะครับอย่างอารันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับอย่างลินหลุยดีฟอร์สนะครับอย่างนะครับลอนดอนอะคาเดมี่นะครับอย่างโรเบิร์ตฟินลิกตลอดจนนะครับจน <coughs> ลอนดอนอะคา